มาเล่นขายของกันเถอะของเล่นพลาสติกแบบนี้ถ้าเด็กๆเล่นแล้วนะคะ ส่วนมากเขาจะเอาไปอมเนาะทำท่าทานหม่ำๆก็ต้องล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย บางครั้งครูแหม่มก็จะใช้พวกผักสดนะคะ มาให้เด็กๆเล่น เช่นกะเพรา ใบเปราะหอมของที่หาได้ในบ้านนะคะ เพื่อกระตุ้นเรื่องของกลิ่นด้วยเปราะหอมเขาก็ทำให้ระบบการหายใจดีขึ้นด้วยนะคะ กระเพราเองก็มีเรื่องกลิ่นเนาะ เปิดฝาหนีบหนีบตำตำเด็ดเด็ดดึงดึงอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นทักษะที่ใช้ในชีวิตประจำวัน อันนี้แช่ไว้ก่อนนะคะ แช่ทำความสะอาดไว้เดี๋ยวจะเทน้ำออกเนาะ แล้วของเล่นน่ะก็หมั่นล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนจะนำเข้ากล่องต้องแห้งแล้วก็เช็ดให้เรียบร้อยเนาะ คราวนี้ครูแหม่มเองอ่ะ เวลาเราจะเล่นกันอย่าลืมเปิดมีคำถามปลายเปิดด้วยนะคะ เช่น หนูจะเอากล่องไหนกล่องนี้หรือกล่องนี้ หรือใช้เรื่องสีนะคะ สีแดงหรือสีชมพู อย่าลืมมีคำถามปลายเปิดบ้างเพื่อชวนหรือกระตุ้นให้พูดนั่นเอง เล่นด้วยกันได้ไหม
ป้าแม่
ตาป้าแหม่มนะ จึ๊บระวังระวัง ตาช้อน ตื่นเต้นจัง ตื่นเต้นไหม
เด้ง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 
ตื่นเต้นมากเลย บ้านไหนอยากได้วิธีใช้ขนมเพื่อกระตุ้นการพูด คอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ เดี๋ยวKruMamมาทำคลิปให้ค่ะ บ๊ายบาย